เมื่อมีอาหารจำนวนเยอะสุดๆอยู่บนโต๊ะต่อหน้าเธอและเพื่อนๆของเธอ มันจะเป็นการผจญภัยที่แสนสนุก เราจะพิสูจน์กันให้ดูที่นี่เดี๋ยวนี้ใน challenge หลายชั้นของเรา เอาละเราจะเริ่มกันจากขนมแสนอร่อยอย่างมาการอง จูเลียได้แค่อันเดียว และแค่อีกไม่กี่ชิ้นสำหรับอีธานและส่วนเอมม่าได้เยอะกว่าเพื่อนเลย นี่ไม่ยุติธรรมเลย ทำไมเธอถึงได้ใหญ่ที่สุดอะเซ็งสุดๆ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด บางทีเรามาแบ่งกันดีไหมโอ้ไม่ละ ก็ได้ตามใจ นี่มันเล็กมากๆเลย โอ้ยตาฉันยังใหญ่กว่าอีก หยุดไร้สาระได้แล้วเธอทำให้ฉันกลัว ฮ่าฮ่าตลกดีนะอีธาน ถึงเราจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็อร่อยมากๆเลย เธอพูดถูก ฉันยังหิวอยู่เลยอะ ฉันมีแผนแล้วล่ะ เรามาแอบจิ๊กจากจานของเอมม่าดีกว่า จัดไป เอาละนะ ได้มันแล้ว ขออีกอันนะ ไม่มีปัญหา นี่พวกเธอ เธอจะไม่เหลือให้เอมม่าเลยเหรอ เดี๋ยวเธอก็สงสัยหรอก ให้ตายนี่มันเยี่ยมสุดๆเลย และตอนนี้เราก็ได้กินหนำใจแล้ว ฉันถูกปล้นกลางวันแสกๆสามสองหนึ่งกระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไป ฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิ ลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วย เอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะ แย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกเลยใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตาย นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลีย กินสิ เออมีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไป แวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้วบางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้วงั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีกด้วยวิปครีมและก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆอืมอร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะ ส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลย จูเลียได้ไม่น้อยกว่า แต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไป มันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะ มันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้ว แล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะฉันจะหลอกเขาเป็นไง จากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ เออ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะ อะไร หยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อ น่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่ แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋ออ้ายเปรี้ยว เออ ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตาย นี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะ ฉันต้องน้ำหลักน้ำตาแน่เลย เอมม่าไม่ไหว ง่ายมาก ถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ฉันรับไม่ไหว อย่าถุยนะ แล้วถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วยอีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผลแก้วเดียวไม่พอ
What?
ไม่ต้องห่วง เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตานอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย และฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันมีแบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธานว้าวว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะ อ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอเยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้ตกสูงเลยอีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้วมาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย พวกเธอเห็นนี่ไหม ไม่มีทาง ว้าว สีเขียวดูไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะพวกเธอหลับไปทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉันนี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลยเย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่าแต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดียแค่เวทมนต์นิดหน่อยแล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะนี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ เธอทำได้ยังไงอะ
What?
ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วยฉันกำลังลอยไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้มันได้ผล เฮ้ จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วยเอมม่าพวกเธอกำลังไปไหนกัน ว้าวช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆมีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไรฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะเยี่ยม ใช่แล้วมีสองอะไรเล็กๆข้างในด้วย เออฉันหลงกลซะแล้วนี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลย โอ้ใช่แล้วฉันสามารถลอยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้เธอกำลังทำอะไรน่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรกโอ้ไม่นะมันไม่ใช่จริงจริง ไม่ไม่ใช่ อ๋อมันมีทำไมเธอไม่ดูล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็รู้กัน โอ้จะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจแต่รู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่ควรไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิขอบคุณฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่าแล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ เออไม่ เอิมก็ได้นะอร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่เอมม่าลองดูสิ อ๋อโอ้อะไรกัน อร่อยดีนะขอเพิ่มอีกสิ อีปลามันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอเอาก็ได้อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่าฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมากฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่าขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู อืมกลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริงแค่ฉันเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลยแต่อร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือนมันทุกอย่างให้หมดเลย ของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกันปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกันแต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อยไปขอเอมม่าสิ อืมนี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปแน่ซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อืมอร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยทีนี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อนนี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้นเดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกันโอเคไหม เอาไม่นะมันเริ่มจะเผ็ดแล้วเออขอขอน้ำด้วย เอาไปสิเอาไปสิเอาของฉันไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตายพอกันทีเอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่วขอบคุณนะจูเลียกินแล้ว ฉันเหรอไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ อ๋ออ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วยหลบเร็ว ฉันเข้มแข็งฉันทำได้อะไรนะ ว้าวมันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วยเจ๋งพวกเธออ๋อก็นะช่างเถอะ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้วฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามาก เธอเหมือนกำลังกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตายฉันทำมันเจ๊งแล้ว เพราะเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยการเคาะ อ่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลยเอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วยเออมันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้วถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริงฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตายต้องกินมันจริงๆเหรอทำไมจะไม่ล่ะนายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้วฉันจัดการมันให้หมดไวๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก เออฉันกลืนมันไม่ลงเออ ทางนี้ จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะถึงเวลากินหมดของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก Awesome! รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้นมันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหนมาดูกันเลยมันขยายเร็วมาก อะไรกันมันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้ควรโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย ทั้งอาหารจานใหญ่และจานเล็กสามารถทำให้เพื่อนรักแข่งกันได้และนั่นมันออกมาเป็นอะไรที่สนุกเสมอเลยโดยเฉพาะที่นี่ที่ช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะทุกคน